สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พบกับจรรยาเบิกเนตรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ ก็อยากจัดมากก็เลย ทิ้งงานทุกอย่าง <laughs> มาจัดรายการสั้นๆตรงนี้ เพื่อที่จะพูด ถึง เจ้าหญิงกบ สิริวัณวลี เพราะว่าเป็นข่าวร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ก็แฟชั่นวีคที่ปารีสเธอก็เป็นข่าวขึ้นข่าวแท็บลอยด์ของภาษาอังกฤษอีกแล้ว <laughs> นะคะ เรื่องที่เธอใส่แบรนด์เสื้อผ้า ราคา 4,800 ปอนด์ ไป ร่วมงานปารีส นะแล้วดูชุดเธอนะคะ ดูข่าวแล้วก็ดูรูปประกอบกันไปได้เลยนะคะ ว่าเธอใส่เสื้อ ชุดดรัม แล้วก็ติดนมทอง <laughs> ติดทองเป็นนมที่หัวนม แล้วก็ใส่ทองสร้อยทองช่วงนี้เธอจะแบบนิยมทองนะคะ สี black แล้วก็ golden black อะค่ะสีทองแล้วก็สีดำแล้วก็ ใส่เสื้อ ไม่ใช่ยี่ห้อสิริวัณณวรีของเธอนะคะ แต่เป็นสกิปพารารีราคา 4,800 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ในอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้คือ 207,000 ละบาท นะแล้วก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นแบรนด์ <laughs> แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ถ้าดูข่าวแฟชั่นทั้งหลายพวกข่าว High Society เนี่ย สิริวัณวรีเวลาไปปรากฏตัวที่ fashion week ที่ปารีสเนี่ยก็จะใส่ทุกแบรนด์นะก็จะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรเนี่ยเธอก็จะใส่แล้วก็ทุกครั้งที่ใส่แบรนด์ของตัวเองก็ดูตลกมากนะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เธอ ใช้งบประมาณมหาศาล จากงบประมาณภาษีของแผ่นดิน มีการเปิดออกมาว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ ให้ งบ จากงบประมาณภาษีเนี่ย 13 ล้านเพื่อโปรโมทแบรนด์สิริวัณวรีแล้วก็มีงบตามมาในการโปรโมทแล้วตอนนี้มันยิ่งบ้าใหญ่ด้วยก็คือ เธอ ออกแบบลายสิริวัณวรีให้ รัฐบาล ให้ข้าราชการ ต้องไปตัดใส่เสื้อ แบรนด์สิริวัณวรีของเธอนี่นะเป็นชุดหนึ่งในเป็นชุด pattern ของการปฏิบัติงานเลยจะเห็นว่า พวกรัฐบาลโดยเฉพาะพวกนักการเมืองฝ่ายทหารฝ่ายที่ต้องการโปรเอาใจเจ้าเนี่ย จะใส่แบรนด์ของเธอเป็นแถวเลยนะคะไปตามหมู่บ้านต่างๆข้าราชการต่างๆชาวบ้านก็ต้อง ทอผ้าไหม ผ้าใส่สัญลักษณ์แบรนด์ S ของเธอเนี่ยนะคะแบรนด์เดียวเนี่ย อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นอะไร สะท้อนให้เห็นวิถีของเจ้า ไทยมากเลยอ่ะที่ ต้องการความ จงรักภักดีการ เคารพบูชานะคะแล้วก็ สามารถที่จะสั่งการ จากบนลงล่าง ออกมาในการกำกับเป็นเชิงนโยบายได้แต่ว่าเวลาที่เธออยู่เมืองนอก เธอพยายามก็ต้องไปสร้างอัพก็เรียกว่าอะไรนะก็ไปดันอัตลักษณ์ของตัวเองขายตัวเองไม่ใช่ด้วยแบรนด์ของตัวเองไม่ใช่ด้วยสัญลักษณ์ความเป็นไทยแต่ไปซื้อแบรนด์สากล ที่มีโด่งดังอยู่แล้วเอามาใส่โปะตัวเองนะแล้วก็ แบบมันก็โดน pick up เป็นข่าวแล้วก็โดนการตั้งคำถามกันตลอดเวลาเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องความราคาแพงของเธอแล้วก็ อีกหลายเรื่องนะความแบบ คือจริงๆแล้วเธอพยายามทำตัวว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งแฟชั่นอะแต่ว่า ในวิถีหลายหลายวิถีอะแฟชั่นของเธอกลายเป็นตัวตลก ของ การวิพากษ์วิจารณ์ทางสากลแต่ในเมืองไทยเนี่ยก็ไม่สามารถวิจารณ์เธอได้ก็ได้แต่ชื่นชมกันอย่างเดียวกันหน้ามืดตามัวกันไปเนี่ยนะคะ เราพูดถึงสิริวัณวลีเพราะว่าคนนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในเจ้าหญิงที่เขาเรียกว่าหลุด จากโลกของการสัมผัสกับโลกของความจริงมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในเจ้าหญิงที่พยายามเยอะมากแล้วใช้งบประมาณภาษีเยอะมากแล้วใช้การ อุ้มชูทำโครงการที่เชิดชูสถาปนาเธอเนี่ยที่ต้องใช้งบประมาณเยอะมากเพราะว่าเธออยากทำตัวเหมือนกับปู่ อยากจะเป็นผู้ที่เก่งในทุกด้านนะคะเราจะเห็นเธอตั้งแต่การพยายามที่จะเป็น ตัวแทนแข่งแบดมินตัน ของประเทศไทยไปซ้อมแบดมินตันได้แบดมินตันแล้วก็แบบไม่ตกไม่ได้ชนะสักทีหนึ่งก็ไปขี่ม้าแล้วก็การขี่ม้าของเธอก็ราคาแพงมากมีงบประมาณดูแลม้าของเธอปีละหลายล้านแล้วก็ที่เมืองไทยแล้วก็ที่เมืองนอก ฮะตอนนี้ก็ยังเป็นกิจกรรมแล้วก็ ทีมแข่งม้าไทยไม่ได้ชนะเลิศในหลายๆรายการก็เพราะว่ามีเธอเป็นตัวถ่วง <laughs> กันอยู่เนี่ย นี่ก็ไปแล้วเธอก็อยากเป็นเจ้าหญิงนักดีไซน์แล้วเธอก็ไปเรียนแฟชั่นตอนนี้ก็อัปเกรดตัวเองเป็นอาจารย์สอนคนเรียนปริญญาเอก <laughs> แล้วเธอก็อยากจะเก่งเรื่องการเป็นดำน้ำเธอก็ไปเรียนดำน้ำนิดหน่อยแล้วก็ไปเป็นอาจารย์สอนดำน้ำให้กับหน่วยซีลของทหารเรือ <laughs> แล้วตอนนี้เธอก็แบบอยากเป็นปู่อยากเป็นนักดนตรีแจ๊สอยากเป็นผู้ที่เป็น compose music เธอก็ไปเอา นัก ดนตรีชื่อเสียงก้องโลกจากเมืองนอกมาแล้วก็ทำตัว เป็น composer ออกงาน <laughs> นี่แบบนี่คือแบบ จริตของเจ้าหญิงคนนี้มากเลยอ่ะคืออยากเก่งไปทุกด้านเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ย การเก่งในทุกด้านของเธอเนี่ยนะคะ มันใช้ราคามหาศาลมาแล้วที่จรรยาพูดบอกว่าเหตุผลที่ต้องพิจารณ์เจ้าก็คือว่า วิถีมักง่าย ได้ง่ายเอาสะดวกเนี่ยมันบวกกับการคอร์รัปชันเชิงนโยบายเชิงงบประมาณ คือ องค์หญิงคนหนึ่งอยากเก่งทุกอย่างเนี่ย แล้วก็ต้องได้ รับงบประมาณในการที่จะอุดหนุนอุ้มชูเธอแต่ คนที่มันเก่งแต่ละสาขาเนี่ยที่ใช้ชีวิต ทุ่มเทในแต่ละด้านเนี่ยมันมีแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย คนเก่งไม่สามารถ ได้ถูกสถาปนา ให้มาเป็น ปรมาจารย์ให้มาเป็น ผู้ที่ สมควรได้รับยกย่องกันได้อย่างง่ายๆถ้าคุณไม่ใช่ศิลปินแห่งชาติที่วาดภาพเชิดชูบูชายกย่องประจบเอาใจเลียตีนราชสำนัก จนได้รับตำแหน่งเนี่ยก็ เป็นคนที่ควรจะได้จริงๆแต่มันก็ไม่ได้เยอะไง มันก็แบบถ้าคนที่เป็นขวาน ผ่าซากไม่จงรักภักดีถึงจะเก่งแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้รับการยกย่องเชิดชูไม่ได้รับการอุดหนุนเชิงงบประมาณ แบบเดียวกับที่ หญิงกบเนี่ยได้รับ แล้วนี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ว่าทำไมเนี่ยเราจึงต้องโยงเรื่องของการแย่งชิงงบประมาณกับวิถีราชสำนักกับการ ตัดโอกาสของคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะคะแล้วอันเนี้ย มันถึงมาสู่คำถามใหญ่ที่จรรยาตั้งมาโดยตลอดก็คือว่า นอกจากการสูญเสียในเชิงของงบประมาณปีละจำนวนมากแล้วเนี่ย เรายังสูญเสียเรื่องทรัพยากรบุคคลจำนวนมากไปกับการอุ้มชูกษัตริย์ไม่ต้องพูดถึงฮะตัวเลขเราจะย้ำกันอยู่บ่อยๆว่าเราไอ้ราชสำนัก13คนของประเทศไทยเนี่ยนะคะ มี ข้าราชบริพารค่ารองตีนดูแลตัวเองหมาสัตว์เลี้ยงแฟนของพวกเขาเนี่ย ถึง 14,000 คนซึ่งแบบมหาศาลมากเลยนี่นะคะ แต่มันก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องย้ำกันบ่อยๆก็คือเรื่องของการสูญเสียโอกาสทางนโยบาย เมื่อเจ้าเป็น priority ก็คือ เจ้าก่อนประชาชนมาที่หลังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย priority การจัดสรรงบประมาณก็ต้องไปให้สมาชิกราชวงศ์13 คน ให้เจ้าเหล่านี้ก่อนที่จะเข้าถึงประชาชนแล้วประชาชน70 ล้านคนเนี่ย มีความเก่งกาจสามารถมากกว่าพวกเจ้า13 คนเยอะแยะหมดเลย แต่ด้วยการที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าคุณก็ไม่เข้าถึงใช่ไหมคะพูดถึงเรื่องหญิงกบแล้วก็เอารูปภาพต่างๆของหญิงกบเนี่ยนะคะที่คนเรียกว่าหญิงกบเนี่ยเอามาให้เราดูว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่จรรยาพูดเสมอว่า เจ้าไทยเนี่ยทั้ง13คนเนี่ยหาคนสมประกอบยาก คือความสมประกอบเนี่ยนะคะคือความเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะมีความเป็นมนุษย์ มีความเป็น ผู้ที่มีมารยาทผู้ที่ รู้จักใส่ใจกับความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนในฐานะของกษัตริย์ในทุกๆที่ที่ควรจะเป็นในโลกปัจจุบันเนี่ยการใส่ใจต่อประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ว่าเจ้าไทยเนี่ยเป็นน้อยมากจนบัดนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้ตระหนักเลยว่าวิถีของเขาเนี่ยมันเป็นวิถีที่ ล้าสมัยเป็นวิถีที่สิ้นเปลืองเป็นวิถีที่เปล่าประโยชน์และเป็นวิถีที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมาก เราจะมายันกันด้วย ความสิ้นเปลืองอีกด้านหนึ่งที่ทั้งเรื่องของงบประมาณและเรื่องของทรัพยากรและเป็นเรื่องของการจัดฉากบังหน้าที่ราชสำนักไทยเนี่ยเป็นกันอยู่มากๆเลยก็คือเรื่องของขบวนการรับเสด็จเพื่อทำข่าวในพระราชสำนักข่าวพระราชสำนักเนี่ยเริ่มกันขึ้นมาตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ 2500 ตั้งแต่สมัยสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งไปตั้งสถานีทีวีทหาร2ช่องคือช่อง5กับช่อง7เนี่ยให้มาทำข่าวราชสำนักแล้วก็อัดรายการดราม่าละครมอมเมาประชาชนให้ไม่สนใจทางการเมืองให้อยู่กับความฝันว่าชีวิตมันจะดีขึ้นเนี่ยนี่ก็เป็นกุศโลบายของทหารแล้วก็ข่าวราชสำนักกิจกรรมราชสำนักโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจกิจกรรมราชสำนักเนี่ยก็เป็น priority ช่วงเวลา time prime time เวลาที่ดีที่สุดของรายการทีวีก็คือแปะ 2 ทุ่มกลายเป็นเวลาบังคับที่ต้องเอามาให้ในการทำข่าวราชสำนักและการทำข่าวราชสำนักเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาล เราจะมาดูตัวอย่าง การเสด็จ ของหญิงกบ แล้วเร็วนี้เองไปเชียงใหม่นะคะไปดูงานที่เชียงใหม่แล้วเวลาการเสด็จไปไหนเนี่ยในเอกสารจะบอกว่าเป็นการส่วนพระองค์แต่ว่าเป็นการส่วนพระองค์ของเขาเนี่ย คือ ระส่ำตั้งแต่หมู่บ้านจนถึงระดับชาติเราจะมาให้ดูเอกสารงบประมาณตรงนี้แล้วก็ทุกคนจะเข้าใจเลยว่า ว่ามันทำไมเราถึงต้องจ้องจิกกัดวิจารณ์ราชสำนักกันถึงขนาดนี้เพราะว่ามันไม่วิจารณ์ไม่ได้เพราะว่ามันผิดปกติเพราะว่าในปัจจุบันประเทศเป็นประชาธิปไตยไม่มีประเทศไหนที่ปล่อยให้วิถีแบบนี้ดำรงอยู่นะคะเรามาดูกัน นี่จะให้ดูเรื่องของกำหนดการนะคะกำหนดการเสด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการไปที่เชียงใหม่นะคะในวันที่ เท่าไหร่นะในวันที่ 5-7 มีนาคมหลายคนก็คงเห็นข่าวนี้ตรงราชสำนักนะคะเอกสารตรงนี้นี่เป็นเอกสารการเตรียมรับเสด็จนะคะโอ้โหแล้วก็เป็นเอกสาร20 กว่าหน้าในกำหนดรายการทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูแล้วเอกสารนี้ส่งถึงหน่วยงาน 28 หน่วยงาน นะส่งตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ คือใช้เวลาในการเตรียมงานเนี่ย2 สัปดาห์ ของหน่วยงาน28 หน่วยงานนะคะจะไล่มาเลยตั้งแต่ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 คือประจำเขตภาคเหนือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ผู้บังคับการกองบิน 41 สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง 4 กองกำกับการ 5 สารวัตรกองกำกับการ 3 กองกำกับการตำรวจสันติบาล 1 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นายอำเภอเมืองเชียงใหม่นายอำเภอฝางนายอำเภอแม่อายนายอำเภอสารภีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 3 ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสื่อสาร เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเขต 7 เชียงใหม่ผู้จัดการส่วนบริการลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอฝางผู้จัดการโรงแรมดีเอ็มเพลสเชียงใหม่ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ผู้จัดการสถานีเชียงใหม่บริษัทการบินไทย 28 หน่วยงาน ที่จะต้องเตรียมการแล้วพวกหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะต้องไปกำกับการเตรียมลูกน้อง ต่างๆในการทำอะไรเตรียมรับเสด็จการบินไทยต้องเตรียมตั๋วฟรี ให้กับผู้ติดคณะผู้ติดตาม กองทัพอากาศต้องเตรียมเครื่องบินให้กับเธอในการเสด็จ โรงแรมเตรียมดอกไม้เตรียมการจัดสถานที่ ในกระบวนการถ้าเธอไปที่ไหนเนี่ยอบต.ผู้ว่าอำเภอต่างๆต้องเตรียม ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆนะคะจัดพื้นที่ต่างๆเพื่อเตรียมต้อนรับตั้งแต่การดูเสาไฟการทำการซ่อมไฟการทำความสะอาดการเตรียมพื้นที่ แล้วก็ตำรวจต้องเตรียมการมาเข้าแถวตามจุดต่างๆทุกสี่แยกไฟแดงต้องมีการไปตามดูว่าจะมีมวลชนมาประท้วงไหมต้องตามไปประกบมวลชนที่ ถูกหมายหัวว่าเป็นพวกล้มเจ้าเพื่อไม่ให้มาประท้วงมีการ ส่งตำรวจไปตามไปคุมมวลชนที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็ ไฟต้อง24ชั่วโมงแล้วก็ต้องมีการแบบว่าทำไมต้องมีแพทยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มีเรื่องของสาธารณสุขพวกนี้ต้องสแตนบาย24ชั่วโมงต้องเตรียมเจ้าหน้าที่เลยสำหรับการประสานงานทางด้านเหตุฉุกเฉินเรื่องของสุขภาพ ตำรวจทหารและที่สำคัญกรณีของสิริวัณวรี ถ้าไปดูในหนังสืองบสถาบันกษัตริย์ที่จรรยาทำเนี่ยนะคะในภาคผนวดจะมีการยกตัวอย่างกรณีการรับเสด็จเนี่ยของหลายๆคนจะเห็นนะถ้าเป็นกรณีของพ่อก็คือรัชกาลที่10คือเสี่ยโอคือวชิราลงกรณ์เสด็จไปที่ไหนเนี่ย การคัดผู้คนเนี่ย นะคะเพื่อมาต้อนรับเสด็จเนี่ยต้องมีการแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคนที่จะคัดมาเสด็จคือต้องตรวจกันถึงขนาดนั้นนะคะถ้าใครมีอะไรกันขึ้นมาเนี่ยตำรวจมาถึงบ้านคุณได้ทันทีว่าคนที่รับเสด็จต้องแบบว่าแจ้งรายละเอียดทั้งหมดของคุณเป็นใครก็คือเอาตัวเองเนี่ยไปให้เป็นไปแบให้ตำรวจรู้เลยว่าตัวเองเป็นใครบ้างนี่ก็คือการคัดคนมารับเสด็จถ้ากรณีของสิรินธรท่านในนั้นจะเห็นนะคะว่ามีการบอกเลยว่าการประดับตัวอย่างของการประดับริ้วธงปักในสถานที่ที่ต้องเสด็จผ่านเนี่ยจะทำยังไงบ้างกรณีของสิริวัลเนี่ยกับกรณีของลูกสาวของ จุฬาภรณ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเชียงใหม่จะมีความคล้ายเคียงกันแต่ว่าที่มีความแตกต่างก็คือว่า สิริวัลเป็นลูกกษัตริย์ หลานก็จะไม่หนักหน่วงแต่ลูกกษัตริย์เนี่ยถ้าไปดูในกำหนดการก็คือปลัดมหาดไทยต้องเดินทางจากกรุงเทพ ผอ.กรมพัฒนาชุมชนต้องเดินทางมาจากกรุงเทพ หลายคนคณะหลายคนต้องเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมารับเสด็จเธอที่เชียงใหม่เธอควรจะเป็นการเดินทางไปเรียนรู้ข้อเท็จจริงจากบ้านแต่ไม่ใช่เลยตลอดการรับเสด็จของเธอเต็มไปด้วยการจัดฉากสร้างภาพเต็มไปด้วยการเตรียมมาสมาคมแม่บ้านเตรียมแม่บ้านทหารตำรวจฝ่ายของข้าราชการมาต้อนรับมาดูแล ทุกคนต้องตามเสด็จเธอเป็นฝูงต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์สิริวัณวรีกันอย่างมากมาย นี่คือตัวอย่าง หนึ่งของการที่ สถาบันกษัตริย์ถูกห่อหุ้มด้วยความจงใจ ของราชสำนักเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูห่างไกลจากชาวบ้าน คือกษัตริย์ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยจะตัดไอ้ความฟุ่มเฟือยไอ้การตกแต่งเหล่านี้ ที่เครื่องทรงต่างๆเหล่านี้ที่ตัวเองเนี่ยห่างจากชาวบ้านออกหมดเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยกับประชาชนเนี่ยมีความแบบใกล้กันมากที่สุดเพื่อให้ดูไม่แตกต่างกันมากที่สุดเพื่อรักษาสายสัมพันธ์ของการเคารพการ ยอมรับ แต่กษัตริย์ไทยไม่ใช่ ราชสำนักไทยต้องมีเครื่องทรง ต้องมีฟอร์มต้องมียูนิฟอร์มต้องมีแบบต้องมี pattern ของพสกนิกรตำรวจมี pattern ของตำรวจมียูนิฟอร์มของตำรวจทหารมียูนิฟอร์มของทหารข้าราชการมียูนิฟอร์มของข้าราชการข้าราชบริพารมียูนิฟอร์มของเขาราชสำนักมียูนิฟอร์มของราชสำนักตอนนี้แม้แต่ตัวแทนของประชาชน ตัวแทนของประชาชนสสต่างๆก็มียูนิฟอร์ม นี่คือวิถีของราชสำนักไทยที่ทำยังไงก็ได้ให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยดำรงอยู่สูงที่สุด อยู่เป็นเทพจุติมาบังเกิดอยู่ในเครื่องทรงของเทพตลอดเวลาห่างไกลจากชาวบ้านตลอดเวลา ไปที่ไหนจึงมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดการเสด็จของราชสำนักไทยจึงต้องมียูนิฟอร์มมีรูปแบบที่แสดงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างเจ้ากับไพร่ กษัตริย์สมาชิกราชวงศ์กับประชาชนแม้แต่ส่วนของ ผู้ได้รับเลือกให้มาเป็นบริหารแผ่นดินก็คือตัวแทนของประชาชนเนี่ยก็ต้องกราบ ก็ต้องก้มหัวให้กับสถาบันราชสำนักกันอย่างเกินไปซึ่งไม่มีประเทศไหนที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยตัวแทนของประชาชนจะต้องไปหมอบกราบแทบเท้ากษัตริย์ซึ่งเป็นมีฐานะประมุขเหมือนกับที่ประเทศไทยทำปกติประมุขเนี่ย จะต้องแบบว่าเคารพในพื้นที่ของตัวแทนของประชาชนแล้วทำหน้าที่ที่ตัวเองทำ อย่างแบบว่า ต้องระมัดระวังท่าทีอย่างต้องแบบว่ามีความมารยาทอย่างสูงนะคะเพราะว่าต้องเคารพตัวแทนของประชาชนแต่ประเทศไทยไม่ใช่ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยสถาบันกษัตริย์ทำตัวสูงสุดอยู่เหนือทุกนะฮะอยู่เหนือทุกกระบวนการอยู่เหนือประชาชนอยู่เหนือโครงสร้างทางการบริหารเป็นเจ้าชีวิตตลอดเวลาแม้แต่สมาชิกราชวงศ์ตัวเล็กๆจนถึงลูกสาวที่ถูกอุ้มชูหล่อเลี้ยง ประคบประหงมแล้วก็หลงระเริงไม่รู้ความจริงเลยหลุดไปจากโลกของความจริง เชิดหยิ่งแบบคิดว่าตัวเองแบบดีเลิศประเสริฐศรีเก่งที่สุดหลุดจากโลกความจริงเพราะตัวเองไม่เคยถูก สั่งสอนหรือว่าถูก ติงถูกวิจารณ์ได้อย่างภาวะคนปกติเลยอะไรที่เธอทำต้องคือครั้งแรกที่เธอทำต้องเป็น เหรียญกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นปัญหามากนะคะแล้วนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าทำไม วิถีราชสำนักวิถีเจ้าชีวิตวิถีการ ผู้ปกครองที่สืบตำแหน่งทางสายเลือดเนี่ย มันถึงได้อ่อนมันถึงได้ โง่กันอยู่เรื่อยๆแล้วก็โง่มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า วิถีแบบนี้มันไม่เคยถูกท้าทายมันไม่เคยถูกตรวจสอบมันไม่เคยถูก challenge อำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จึงต่อยีนกันอยู่กับความโง่แล้วก็การเป็นแบบว่าหวาดกลัวอยู่กับการ เข้าใจผิดๆแล้วก็อยู่กับความยิ่ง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 นานวันก็ยิ่งอยู่ในความหวาดกลัว เพราะว่าประชาชน ที่ตาสว่างประชาชนที่ตื่นรู้เนี่ยจะกลายเป็น ความน่าหวาดกลัวสำหรับพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าในประเทศไทยจะมีใครที่ถ้าคุณบอกว่าปฏิรูปนะ ปฏิรูปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครในประเทศไทยเนี่ยที่จะไปปฏิรูปไอ้พวกเนี้ย13คนเนี่ยให้หลุดออกมาจาก วิถีความคิดแบบสมมุติเทพเทวดาจุติมาแล้วมาเป็นมนุษย์ที่ยอมรับความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับคนทั้งประเทศได้สักทีเนี่ยซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นนะว่าใครจะทำแบบนี้ได้เพราะว่าพวกนี้เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์เลย เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเขาเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับใครถ้าไปดูจริตของหญิงกบเนี่ยใช่ไหมคะจะคนชั้นสูงเราเป็นคนชั้นสูงอันนี้คือเขาไม่ได้คิดความเป็นเท่าเทียมกันเขาไม่ได้คิดความเป็นคนเท่ากันเนี่ยเขาคือกรอบพื้นฐานง่ายๆเรื่องศักดิ์ศรีความมนุษย์ที่เท่าเทียมกันเนี่ยพวกนี้เขาไม่ตระหนักเลย อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ว่าในประเทศไทยใครจะทำให้ไอ้พวก13คนเนี่ย ตระหนักในเรื่องพวกนี้ได้สักทีตระหนักในการเคารพความ เป็นมนุษย์ของทุกคน70ล้านคนในประเทศนี้ได้เท่ากันสักทีตระหนักในเรื่องของการถอดเครื่องทรงแล้วมาเป็นมนุษย์ด้วยกันตระหนักในเรื่องของการ เข้าหาประชาชนด้วยความจริงใจด้วยการ สนใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ไม่ต้องมียูนิฟอร์มไม่ต้องมีการใช้เวลาเป็นสัปดาห์2สัปดาห์หรือเป็นเดือน กับงบประมาณมหาศาลในการเตรียมการรับเสด็จไม่ต้องมีคนทั้งจากเมืองหลวงทั้งจากในท้องถิ่นทั้งจากในภูมิภาคเกณฑ์กันมาเป็น100-200คนเพื่อมารับเสด็จตามขบวนการเสด็จต่างๆเหล่านี้ ไม่รู้ว่าเธอจะ <laughs> ตื่นกันเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆวันนี้นะคะที่จะพูดเรื่องของหญิงกบกับข่าว ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไปพูดถึงสดๆร้อนๆกับ แฟชั่นวีคเราก็เอาภาพกบกับแฟชั่นวีคเนี่ยเอามาให้ดูกันในช่วงนี้ด้วยนะคะว่าเนี่ย <laughs> แบรนด์ตัวเองก็มีแล้วก็ไม่ใส่แล้วก็ไม่ใส่แบรนด์ของคนอื่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ งบประมาณภาษีเท่าไหร่แล้วก็การที่ ต้องเสียค่าใช้จ่าย <laughs> มีข่าวเรื่องของการที่ไปเสียค่าใช้จ่ายของเธอที่ญี่ปุ่นในเรื่องของการเช่ารถอีกอะไรต่างๆอีกนี่ไหมคะเนี่ยก็เอามาให้ดูกันในภาพประกอบต่างๆเหล่านี้เลยแล้ว เรามา ตาสว่าง <laughs> ร่วมกันกับเรื่องเจ้าไทยค่ะแล้วก็มาร่วมกันเห็นด้วย <laughs> กับจรรยาเรื่องของเจ้าไทยไม่สมประกอบ <laughs> กันสักทีนะคะแต่วันนี้จรรยาก็ใส่ผ้าไทยไม่ใช่แบรนด์สิริวัณวลีนะคะเป็นผ้าจากการทอที่หมู่บ้านหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว มาจากทางอีสานซึ่งชอบมากแล้วก็ได้มาจากประเทศไทยยังมีอยู่นะคะก็เอามาให้ดูว่าเราไม่ต้องซื้อแบรนด์สิริวัณวลีราคาหลายพันบาทนะคะผ้าไทยที่มีความหลากหลายมาจากหลายทั่วทั้งภูมิภาคเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไป รวมศูนย์ด้วยตัว S สิริวัณวลีแบบเดียวอย่างที่เป็นอยู่อันนี้เป็นรูปของนายกรัฐมนตรีต่างๆที่ใส่แบรนด์ S เพื่อเอาใจเจ้ามาให้ดูกันว่าเนี่ยมันความคอร์รัปชันกันที่มันเกิดขึ้นจากวิถีของการประจบเอาใจเจ้าประจบเอาใจลูกของกษัตริย์เนี่ยมันน่ารังเกียจขนาดไหนมันมากมายมหาศาลขนาดไหนแล้วมันทุเรศขนาดไหนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง act4dem ทาง YouTube แล้วก็ติดตามจรรยาเบิกเนตร เราจะพบกันบ่อยๆ เพื่อ เปิดตา สังคมไทยเพื่อบอกว่า มันไม่มีทางที่จะปล่อยให้วิถีคอร์รัปชันทั้ง ทางการเมืองทางนโยบายวิถีใช้อำนาจปกครองด้วยความกลัวของราชสำนักเนี่ยดำรงอยู่ได้โดยไม่ถูกท้าทาย ประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงและคนที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ก็คือราชสำนัก ประชาชน ตื่นแล้วราชสำนักยังไม่ตื่นเราก็ต้องทำหน้าที่ปลุกพวกเขาให้ตื่นถ้าเขาไม่ตื่นคำตอบก็จะอยู่กับที่ประชาชนว่า มันถึงจุดที่จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะยอมอยู่เป็นทาสเป็นข้ารองบาททุกชาติไปแบบที่เขาต้องการแบบนี้ได้อีกต่อไปหรือเปล่าค่ะ วันนี้ไปก่อนครับจรรยาเบิกเนตรครับ